ครับกลับมาช่วงสุดท้ายช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยนะคะจะพาไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพมหานครที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะที่นี่เขามีการ
ครับ ครับ
แสดงสัตว์น้ำนะคะที่ อาคารจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำภายในบึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินี่แหละค่ะน้องนางของเราพาไปติดตามโลกใต้น้ำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะสวยงามเลยทีเดียวค่ะ
อืม ครับแล้วไปชมพร้อมกันนะครับ แล้วลาไปเลยครับ กลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยวันนี้นะคะ นางพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งจะพามาเที่ยวชมความสวยงามของโลกใต้น้ำกันค่ะ อยู่กันที่นะคะ บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติค่ะ ซึ่งที่นี่จะมีการจัดแสดงสัตว์น้ำนะคะ ทั้งน้ำจืด น้ำเค็มนะคะ รวมไปถึงนะคะที่สำคัญไฮไลท์คือปลาฉลามตัวใหญ่ยักษ์ค่ะ อย่ารอช้าเลยละกัน เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ฉลามบุก
อาคารจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากจะแบ่งออกเป็น สาม อาคารหลักด้วยกันนะคะ อาคารแรกรวบรวมสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็มไว้มากกว่า ห้าสิบ ชนิด ซึ่งจะมีด้วยกัน สอง ชั้น ให้ได้ศึกษากันอย่างเต็มที่ เนื่องจากว่าจะมีคำอธิบายชนิดของปลาให้เราได้ทำความรู้จักกันอย่างเพลิดเพลินค่ะ โดยอาคารที่หนึ่งนี้จะเชื่อมกับอาคารหลังที่สอง ซึ่งประกอบไปด้วยตู้ปลาขนาดใหญ่กว่า สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร ภายในมีอุโมงค์ให้เราได้ลอดผ่านใต้ตู้ปลา ความยาวประมาณ แปดจุดห้า เมตรค่ะ
อย่างที่เห็นค่ะ จะเป็นอุโมงค์น้ำจืดแห่งแรกในประเทศไทย ซึ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาร่วมถ่ายภาพกันตรงนี้เยอะมากทีเดียวค่ะ ที่สำคัญนะคะ จะมีปลาน้อยใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่ให้เราได้ชมพร้อมกับถ่ายภาพกันด้วยค่ะ และแล้วนะคะเราก็มาถึงอาคารสุดท้ายค่ะ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญเลยค่ะ คือการยนต์โฉมนะคะ เหล่าปลาฉลามกันค่ะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก เดี๋ยวจะมีนะคะ บันไดเลื่อนลอดอุโมงค์ลงไปให้เราได้ชมกันค่ะ ถูกคิวไหม อยู่ใต้น้ำแล้ว
ภายในอาคารหลังที่สามนี้นะคะ จะแสดงพันธุ์ปลาทะเลนานาชนิด ด้วยตู้ปลาขนาดใหญ่ที่เราจะได้ลอดอุโมงค์ปลาไปชมบรรยากาศของโลกใต้ทะเล ด้วยระยะทางกว่า เจ็ดสิบห้า เมตร ชมยักษ์ใหญ่ของท้องทะเลอย่างปลาหมอทะเล ขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ สองจุดเจ็ด เมตร ตู้จัดแสดงปะการังทะเล และไฮไลท์สำคัญก็คือ อุโมงค์ฉลาม ซึ่งรวบรวมเพชฌฆาตใต้ทะเลหลากสายพันธุ์ไว้อย่างฉลามเสือดาว ฉลามครีบดำ โดยทุกวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมีการจัดแสดงให้อาหารปลาฉลามหนึ่งรอบด้วยกันคือช่วงบ่ายสองโมงค่ะ
ต้องขอบอกเลยนะคะว่าตลอดเส้นทางที่เราได้ไปชมทั้งสามอาคารนั้น เหมือนกับว่าเราได้อยู่ใต้น้ำใต้ทะเลจริงๆค่ะ ซึ่งเหมาะกับสโลแกนที่ว่าสวรรค์แห่งโลกใต้ทะเลค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีโอกาสไปเที่ยวทะเลหรือว่าสัมผัสธรรมชาติจริงๆ ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ กับบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ